สวัสดีครับค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarMax ของเราหากคุณยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงรถบ้าน Toyota Motorhome รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายในการเดินทางและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยและการใช้ชีวิตแบบแคมปิ้ง Toyota Motorhome ปี 2026 มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่า มีเตียงนอนที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ พื้นที่ครัวขนาดเล็กพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และห้องน้ำส่วนตัวที่มีฝักบัวและโถส้วม ระบบพลังงานของ Toyota Motorhome ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่ช่วยให้การขับขี่มั่นคงและปลอดภัยในทุกสภาพถนน ด้านเทคโนโลยี Toyota Motorhome ปี 2026 มาพร้อมกับระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทาง GPS และระบบเสียงคุณภาพสูงเพื่อความบันเทิงและการเชื่อมต่อที่ไม่สะดุด ในด้านความปลอดภัย Toyota Motorhome ปี 2026 ได้รับการติดตั้งระบบ Toyota